เดี๋ยวไปแกะของแม่นะ ดูแม่ไปซื้ออะไรมาให้น่ะ ดูพ่อกับแม่ไปซื้ออะไรมาให้ ซื้อทั้งกรงซื้อทั้งอะไรน่ะ ที่เป็นล้อมๆให้ให้ให้น้องเขานอน ให้ให้เขาเดินน่ะเนาะ โอ้ย รักกันมากมายเลยเนาะ แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์นี่แหละ ซื้อขนมมาให้เยอะแยะเลยดูสิ กี่ชนิดละหนึ่งสองสามสี่ห้าชนิดหกชนิดดูนะ นู่นมีแต่ของลูกทั้งนั้นเลยเนี่ย เฮ้ย นี่ไงอู้ดีไง ของหนูทั้งนั้นเลยลูกจ๋า ไอ้จอด ไปขอบคุณพ่อยังลูกขอบคุณพ่อหรือยังอันนี้ของแม่นี่นี่ บัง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 กุ้งของแม่เนี่ย ปุ่นนะปุ่นนะ กุ้งกับหอยของแม่ ไปซื้อมาจากคอสโก้นะ อ่ะดมเข้าไปดมเข้าไป ดูเด็กดื้อมันทำอะไรเด็กดื้อนะ หนูกินอะไรบ้างให้แม่ดูสิ โอ้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นอะไรล่ะเป็น เป็นอาหารเสริมเป็นอะไรนี่เพื่อบำรุงกระดูกหมาเนาะ ปวดขาปวดแข้งมันนะ แล้วลูกชายเขา ของลูกชายเขาทั้งนั้นวันเนี้ยโอ้ย ไปไปขอบคุณพ่อก่อนไปลูกไป ไปเลย นั่งลงก่อนมึง เดี๋ยวแม่ดูก่อนว่าซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย อันนี้ขนมอันเนี้ย เดี๋ยวแม่ดูอันนี้ก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นขนมนะ อันนี้เป็นขนมนะแต่เป็นรูปกระดูกนะ อ๋อใหญ่เลยนะ นั่งลงจ๋า อ้าว จะไปเล่น บ้างแม่นะให้ อ้าว อันนี้แชมพูหนูลูก นี่แชมพูป๊อปปี้ แต่เป็นป๊อปปี้ป๊อปปี้อะป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้
น่าเอ็นดูไหมล่ะไหนเห็นไหมดูก่อนทำแม่แม่แม่จ๋าเพิ่งอะ แม่แกะนี้ให้ ไม่ต้องแกะเองเลยเดี๋ยวแม่แกะให้ หืม หืม ขอบคุณแม่ยัง เนี่ยเป็นอาหารเสริมของหมานี่ดีดีนี่บำรุงกระดูกบำรุงอะไรเขาเนี่ย ที่ว่าหมาปวดขาปวดแข้งน่ะนะ หมาแก่ตัวเขาก็จะให้อันนี้เนาะ เสริมให้ลูกชายเขา โอ้ยหมาเปิดด้วยเนี่ยโอ้ยมันมากัดหัวอัน คงแม่อยู่บ่เนี่ย จะได้ปิ้งย่างกันอีกแล้วเห็นกุ้งบ่ได้เลยเนี่ย ปิ้งย่างกันแล้ว อันนี้ก็ บักหอย แมงผู้ เอ้พี่เหมียวพี่เหมียวเอ้ยสปรากีสปรากีสปรากีมานี่มาเร็ว เนี่ยขนมสำหรับเทรนไอ้ หมาน้อยนะ พ่อเขาจะสอนนะ ก็คือจะสอนแบบขั้นพื้นฐานซะก่อนนะเนาะ ประกอบเสร็จแล้ว เด็กอยู่ในนี้นะทีนี้นะ เด้อ แม่ไปทำสวนเดี๋ยวแม่ออกมาเข้าใจไหมเด็กอยู่ในนี้นะ เพราะมันปล่อยไม่ได้เพราะว่าแมวมันมีแมวด้วยไง ต้องทำความรู้จักกันก่อน และหนูก็ดื้อด้วยไง ต้องเอาไว้ในนี้แหละ ต้องเอาไว้ในนี้แหละจอส จอส จอสเลย ถ้าเอ ให้พี่จอร์ดพี่จอร์ดอยู่ตรงนี้นะ
เปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมให้เลยเนี่ยเอา รวมกันเต็มห้องเลยนี่มานอนห้องแมวนี่แหละ เนี่ย ซื้อทั้งกรงทั้ง หมาใหม่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกรงใหญ่เลยนี่ กรงขนาดใหญ่เลยแม่ซื้อให้หนูเลยผ้าปิวที่นอนน่ะเห็นไหมสวยหรูเลยน่ะ ไหน ที่นอนปิกนิกสวยหรูเลยของหนูน่ะ หนูนอนในนี้แหละลูกเห็นไหมกรงแบบขนาดใหญ่เลยนะน่ะหนูนอนน่ะ หนูน่ะ อุ้ย หนูนอนในนี้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะมาดูบ่อยๆนะเข้าใจไหม จอส จอส ผมชื่อจอร์จครับ จอร์จกับแจ็ค จอส โอ้ยพี่แจ็คอยากนอนด้วยมั้งน่ะพี่แจ็คขึ้นเตียงแล้วน่ะ พี่แจ็คขึ้นเตียงแมวแล้วน่ะเห็นไหม นอนในนั้นเลยเด้อ หนูมีของเล่นเห็นไหมเห็นไหมดูดิหนูมีไดโนเสาร์ด้วยนะเห็นไหม อ้าวหนูมีไดโนเสาร์ด้วย ตาเอ๋ ตาเอ๋หนูออกมาไม่ได้หรอกลูกแมวเยอะ เนาะ แมวกลัวหนูหนูตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ย อยู่ในนั้นเลยลูก
จอร์จ จอร์จนะ จอร์จนั่งลงก่อนลูก อันนี้